สวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับคันนี้ก็ ทำลูกหกสิบมานะครับจากที่อื่นนะครับเบื้องต้นลูกค้าแจ้งมาว่า เคยผ่าเครื่องมาแล้วทำเสื้อทำลูกใหม่มาแล้วนะครับ หลังจากออกจากร้านนะครับก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าทำที่ไหนมานะครับก็มีเสียงเหมือนอาการข้อเหวี่ยงดังนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อาการเสียงของข้อเหวี่ยงนะครับผมก็ทำการรื้อนะครับ สันนิษฐานไว้เบื้องต้นคือลูกปืนแคมแตกนะครับเปิดมานะครับก็มี กาวอุดตาน้ำนะครับแล้วก็ ฝามีอาการน้ำมันบางนะครับแล้วก็ลูกปืนแคมแตกนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนลูกปืนให้นะครับ หลังจากเราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมา ชมคลิปตอน ทำเสร็จนะครับว่า เสียงจะเงียบๆเหมือนรถปกติไหมนะครับ หลังจากนั้นนะครับลูกค้าขี่ไประยะหนึ่งนะครับก็มีอาการ น้ำมันเครื่องซึม ออกมานะครับหลายจุดมากนะครับเบื้องต้นคราวที่แล้วนะครับผมก็ทำการ ถอดแค่ฝานะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาทำอะไรมาบ้างผม ไม่รู้นะครับก็ เบื้องต้นนะครับ ฝาก็มีอาการ ยางครอบ ฝามีรอยขาดนะครับเราก็ทำการเปลี่ยนยางให้นะครับรอบนี้มานะครับก็ซึมบริเวณตีนเสื้อนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วผมไม่ได้รื้อ ชุดเสื้อออกมานะครับ หรือแค่ฝานะครับ บริเวณตีนเสื้อนะครับมีคราบน้ำมันนะครับ เราก็ทำการ ถอด ประกอบใหม่ทั้งหมดนะครับ หลังจากที่เรารื้อมานะครับ ที่ลูกค้าทำลูกหกสิบจากที่อื่นมานะครับเบื้องต้นนะครับก็มี ลูกเบรกนะครับอาการน้ำมันบางนะครับ ลูกค้าไม่ได้ไปแก้เปลี่ยนหัวฉีดนะครับแล้วก็ไม่มีงบทำใหม่นะครับก็เบื้องต้นนะครับเราก็ทากาว ประเก็นให้ใหม่ทั้งตีนเสื้อฝา อะไรใหม่ทั้งหมดนะครับก็ให้ลูกค้าใช้งานกลับบ้านนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนลูกนะครับลูกค้าไม่เปลี่ยนนะครับบอกว่า เอาตามนี้นะครับผมก็ทำให้จัดให้ตามงบนะครับเพราะว่า เราไม่สามารถบังคับงบประมาณของลูกค้าได้นะครับก็ให้ใส่เสื้อลูกเดิม ที่ลูกมีรอยเบรกไปก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับก็จะแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับว่าอาการลูกเบรกนะครับ ควันก็จะไหล ระยะยาวก็อาจจะขี่ไปความร้อนขึ้นสูง เครื่องอาจจะน็อกกลางดับกลางอากาศได้ อันนี้เราก็แจ้งอาการเบื้องต้นไว้ก่อนเลยนะครับ อ่าพอเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะให้ดูคลิปนะครับว่า มันก็มีเสียงแปลกๆนะครับ แต่รถก็สตาร์ทติดน้ำมัน ไม่มีซึมหยดแล้วนะครับ ก็สามารถส่งงานได้ตามงบประมาณที่ลูกค้าขอนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ